อาตมาเข้าไปดูธรรมะ ของหลวงตาศิลป์นะ ที่รู้จักกันในนาม พระสิ้นคิดนะ ที่ท่าน เล่าอะไรนะ เล่าถึงสาเหตุ ที่ท่านมาบวชนะ สาเหตุที่ท่านมาบวชนะ
ประเด็นนี้น่าสนใจนะครับผมไปเปิดเจอพอดีก็เลยอยากจะให้ทุกท่านได้ฟัง ก็ คือผมก็อยากจะถามพระครูปลัดธีระเหมือนกันว่า ท่านมาบวชเพื่ออะไรทำไมถึงได้มาบวช บวชตอนไหนกี่พรรษาแล้วนะครับผมน่าจะซักประวัติบ้างนะ เข้ามาบวชแล้วทำอะไรบ้างให้กับพระพุทธศาสนา ในการปฏิบัติ น่าถามนะตอนนั้นรายการโหนกระแสไม่มีใครถามท่านเลยนะเสียดายเสียดายนะครับผมเป็นผมเลยเนาะนะครับ นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจแต่ว่า หลวงตาสินทรัพย์หรือพระสิ้นคิดนี่นะครับเป็นเพื่อนกันกับพระครูปลัดธีระนะครับก่อนที่ยังไม่ได้บวชนะ รู้สึกว่า ยังไงอยู่นะ เพราะว่าไปสัมภาษณ์เนี่ยผมว่าจะเอาคลิปนั้นมาลงแต่ยังไม่ได้เอามาลงสักทีแต่ช่องอื่นเขาก็ลงกันเยอะแล้วนะ เดี๋ยวผมไปเอามาลงทีหลังแล้วกัน น่าสนใจอยู่ ว่า คิดยังไงทำไมมาบวชกันอะไรอย่างเงี้ย นะ แล้วก็อยากจะถามว่าในการบวชเนี่ยหวังอะไรจากการบวช ทุกท่านคิดว่าพระสงฆ์จะตอบได้ไหม ลองไปถามพระสงฆ์หลายๆรูปดูนะ เหตุผลที่ท่านบวชเนี่ยเพราะอะไรทำไมถึงได้บวช แล้วบวชแล้วไปแล้วนี่หวังอะไร นี่ต้องถาม ผมว่าผมน่าจะขึ้นไลฟ์สดถามพระสักหน่อยละมั้งเนี่ยผมว่า ว่างๆ เอาไปฟังหลวงพี่ดูนะครับทุกท่านเข้าท่าหรือเปล่าฝากกดไลค์กดแชร์ดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปจนจบเปิดการมองเห็น
เพราะอะไรท่านถึงมาบวชนะ เพราะท่าน มีปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะสาเหตุ มาเล่าให้ฟัง และอาตมาก็ เอามาคิดใส่ตัวเอง ว่าอาตมา มาบวชเพื่ออะไร แล้วก็จะเล่าไปถึง โทษของมัน สิ่งที่เคยทำมา สิ่งที่มันผิดพลาดหรือสิ่งที่มัน ชั่วหยาบ <laughs> สิ่งที่มันผ่านมันเป็นอดีตมาแล้วนะ หลวงตาท่านมาบวชท่านว่าท่านมีราคะจริต อันแรงกล้ามีราคะจริตอันแรงกล้าก็คือ เหมือนผู้ชายเจ้าชู้ พวกเจ้าชู้ ทั่วๆไปนั่นแหละมักมากมักมากในกามอะไรพวกนี้กามราคะสูงอะไรเนี่ยนะ ใช้คำว่าราคะจริต ได้กัน เพราะว่าคำว่ากามราคะมันขยายกว้างเกินไป เหมือนขาดผู้หญิงไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะ เป็นโรคจิตอ่อนๆชนิดหนึ่งเหมือนกันนะ นี่นะ ท่านก็เลย หาวิธี เพราะท่าน มีเมียเยอะนะ ไม่หยุดไม่หย่อนไม่พักสักทีเรื่องนี้นะ <laughs> เรื่องกามโลกี <laughs> มีเมียเยอะด้วย แล้วก็ทำผิดซ้ำซาก ทำให้ ภรรยาแล้วก็ ลูกๆหรือครอบครัวอย่างเงี้ย ต้องคอยเสียอกเสียใจอยู่เป็นประจำไม่เข็ดไม่หลาบอะไรเงี้ยนะ ท่านก็เลยว่ามีแค่วิธีเดียวแค่นั้นแหละ นั่นก็คือต้องมาบวช มันถึงจะดับ ทุกข์ตรงนี้ท่านบอกท่านเป็นทุกข์ท่านก็เสียใจนะท่านก็อยากจะ ในเมื่อถ้าว่ายังเป็นฆราวาสต่อไปเนี่ยมันไม่สามารถที่จะดับ ไฟตัณหาตรงนี้ลงได้ ดับไฟกิเลสตรงนี้ลงได้ถ้าว่ายังอยู่ ในเพศของฆราวาสนะ ท่านก็เลยมาบวชและ ลงมือปฏิบัติเอาจริงเอาจังเอาชีวิตเป็นเดิมพันอย่างที่ท่านพูดมา จนมันสามารถดับไฟกองนี้ลงได้ ไม่เหลือ แม้แต่นิดเดียวนะไม่มีความกำหนัดไม่มีความอยากไม่มี ความต้องการเพศตรงข้ามอะไรอย่างนี้อีกแล้วนะท่านก็ดับไป อย่างที่ท่านพูดมานะอาตมาก็พูดไปตามอันนี้นี่แหละ ก็เลย ย้อนมาคิดถึงตัวเองอันนี้อาตมาจะเล่าให้ฟัง นะ อาตมาก็คล้ายๆกัน แล้วก็หลวงตาท่านไม่ได้มาบวชว่าเพราะว่าอะไรนะ ทางครอบครัวขัดสนเรื่อง เงินทองอะไรอย่างเงี้ยไม่มีครอบครัวก็มีความสุขดีเป็นปกตินะ แต่มีแต่ตัวเดียวเนี่ยแกอยากดับไฟแค่กองนั้นกองเดียว นี่คือสาเหตุ ฐานะทั้งบ้านก็ ค่อนข้าง ก็ไม่ลำบากค่อนข้างดีเลยนะ มีธุรกิจ หน้าที่การงานที่ดีนะ เหมือนกัน มาถึงอาตมาบ้าง สาเหตุคล้ายๆกันแต่คนละเหตุ แต่คนละปัจจัย เหตุคล้ายๆกันแต่ปัจจัยคนละอย่าง ก็คือท่านมา ก็คือหลวงตา เอาเปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆนะฟังแบบเหมือนอาตมามาเล่านิทานเล่ามาโม้ให้ฟังก็แล้วกันนะ ฟังเอาแล้วก็อะไรดีก็เก็บไว้อะไรไม่ดีก็ ทิ้งมันไป อย่างที่พูดมาอาตมาก็เล่าไปเรื่อย มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง นะ อาตมามาบวชเพราะว่า อาตมา ต้องใช้คำว่าอะไรนะ หลวงตาท่านหลงอยู่ในราคะจริตใช่ไหม อาตมาหลงผิดศีล ข้อห้าก็คือ กินเหล้านะ อบายมุข เรื่องเหล้าเนี่ย กินเหล้า เรื่องเหล้านี่แหละอยากเลิกเหล้า เพราะเหล้ามันทำลายอะไรหลายๆอย่าง มันทำให้ชีวิตพังหลายๆอย่าง ไอ้เหล้าตัวเดียวเนี่ย คิดว่ามันไม่สามารถที่จะทำลายอะไรอาตมาได้อาตมาก็สู้กับมันนะสู้กับเหล้านะที่ใครบอกว่า เลิกเหล้าเลิกจน เหล้ามันขวดเท่าไหร่เองวะขวด100 กว่าบาทก็มีเหล้าขาวอีกไม่ถึง100อะไรเงี้ย มันจะทำให้จนอะไรวะอาตมาก็ฟาดฟันกับมันเอามากลัวมึงตายไปข้างกัน ตายกันไปข้างนึงอ่ะ นั่นก็คืออยากจะรู้ ว่าโทษมันเป็นยังไง ทำไมเขาเลิกเหล้าเลิกจนแล้วก็เหล้ามันทำลายทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ที่สำคัญคือเพราะทำไมพระพุทธองค์ทรง บัญญัติสิกขาบทหรือห้ามไม่ให้กินเหล้าอะไรเงี้ย มันก็คิดอย่างนี้คิดแบบโลกโลกนะ ก็กินมันก็ติด วันหนึ่งนี่ต้องกิน จากเหล้าดีๆจากที่เคยกินเหล้าดีๆมันไม่มีเงินจนกระทั่งต้องกินเหล้าขาวเหล้าขาวนี่คือทุกวันขวดใหญ่1 ขวดใหญ่กับอีก1 ขวดเล็กเรื่องนี้อาตมาเคยเล่าให้ฟังเลยนะ วันละ2 ขวด ขวดใหญ่1 ขวดขวดเล็ก1 ขวดนะถึงจะเอาอยู่ขวดใหญ่ขวดเดียวไม่อยู่กินคนเดียวนะ พูดถึงกินนี่กินคือกินคนเดียว ไม่ได้กินกับเพื่อนกับอะไร เลิกงานมาปุ๊บอาตมาก็จะเข้าสู่โหมดของโลกแห่งจินตนาการแล้ว โลกของความอยู่คนเดียวแล้วอาตมาอยู่คนเดียวอย่างนี้มาตั้งแต่เป็นฆราวาสแล้วนะ ชอบอยู่อย่างนี้ คิดอะไรคนเดียวดูอะไรคนเดียวเพลินๆถึงแม้จะเคยมีครอบมีครัวมี อะไรอย่างเงี้ยมีเรื่องผู้หญิงมีอะไรนั่นนะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง นะมันก็ต้องเลิกกันไป หมด <coughs> ใครจะมาอยู่กับคนอย่างอาตมาได้ กินเหล้าอย่างนี้ ผู้หญิงที่ไหนก็จะเอาชีวิตมาฝากไว้กับผู้ชายห่วยๆแบบนี้นะ ตอนนั้นเราไม่คิดอะไรหรอก เรามาปฏิบัติเราถึงได้รู้ว่า มันพัง และไอ้ความคิดที่ว่า เหล้ามันจะ ทำลายอะไรนักหนาว่าขวดก็ไม่ เรากินน้อยก็ได้ขวดไม่ถึง100อะไรเงี้ย แต่คิดอย่างนี้ พินาศสันตโลเลยนะ คิดว่ามันขวดไม่แพงไม่แพงเนี่ยกินทุกวันทุกวัน จนได้นะแปลก อบายมุขนี่ทำลายทุกอย่างที่เรียกว่า นี่แหละเรื่องนี้อาตมาก็มีแค่ทางเดียว ต้องมาบวช และบวชใน วัดหรือสำนักปฏิบัติ หรืออยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ท่านคอยสอดส่องดูแลทั่วถึง พูดง่ายๆก็คือวัดที่เคร่ง จริงๆมันถึงจะเลิกได้ไม่ใช่ไปบวชกับวัด อิเละเขะขะวันๆนั่งเชียร์มวยเชียร์บอลอะไรกันเนี่ย ลงเงินกัน พระเณรเจ้าเจ้าไม่เอา ต้องวัดเคร่งจริงๆมันถึงจะเลิกตรงนี้ได้ อย่างนั้นไปบวชเข้าไปแล้วไปทำให้เสื่อมเสียพระพุทธศาสนา ทำให้ศาสนาเศร้าหมองเป็นมารศาสนาอีกเข้าไปแล้วเลิกไม่ได้ ไปกินเหล้าเป็นพระขณะเป็นพระ จะไปกินเหล้าอีกเดี๋ยวทำให้ศาสนาเสื่อมเสียอีกไม่เอาถ้าว่าจะไปวัดที่มันอิเลเคค่ะต้องไปวัดที่เคร่ง จากที่เคยกินวันละ2 ขวดกินคนเดียวเหล้าขาว อีกอย่างหนึ่งก็คือคิดว่าถ้ากูยังกินเหล้าอย่างนี้ต่อไปเนี่ย ไม่อีกอยู่อีกได้ไม่กี่ปีหรอก ตายแน่นอน คงตายแน่นอน ยังไม่ได้ตอบแทนบุญคุณบิดามารดา อะไรเลย อาตมานี่มันใช้ไม่ได้คนใช้ไม่ได้คนอาตมาเนี่ย มารู้ตัวเอง ตอนเป็นฆราวาสก็รู้นะแต่มันทำไม่ได้ คิดได้แต่ทำไม่ได้ นะ นี่แหละอาตมามีไฟกองนี้ ก็เลยอยากจะมาดับมันนะ ส่วนเรื่องผู้หญิงราคะจริตมีบ้าง ไม่ได้มีบ้างหรอกมันก็มีควบมันจะค่อยๆลดลงจนมาเหลือแต่เหล้านี่แหละเหล้ามันเป็นหลักๆไงก็เลย เหล้าก็ได้เหล้าแล้วก็ฟังเอานะมัน อาตมาเคยมีราคะจริต แรงเหมือนกัน ตีคู่มาพร้อมๆกับ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา การดื่มสุราเพราะสุรากับนารีนี่มันของคู่กัน เรื่องนี้ก็ เดี๋ยวค่อยมาสรุปแล้ว มันจะเป็นช่วงของมันช่วงชีวิตหนึ่ง ตอนนั้นอาตมาอายุประมาณ ช่วง10 17 18 19 17 18 19 20อะไรเนี่ยช่วงเนี้ยช่วง หัวเลี้ยวหัวต่อช่วงที่มันกำลังห้าวๆอะไรเนี่ยนะ ช่วงที่ อาตมาก็ไม่ได้ว่าอาตมาหน้าตาดีหรือหล่อเหลาอะไรนะ แต่มันช่วงนั้นมันก็ไม่แพ้ใครหรอกวะเอ้า ไม่เกี่ยวกับอยู่บ้านนะตอนอยู่บ้านนอกนี่โอ้โห ขี้ริ้วขี้เหร่ ไม่มีสาวไม่มีเสืออะไรเลยเพราะว่าตรงนี้มั้ง ไปจีบใครก็ไม่มีใครชอบ จะไปจีบใครก็ไม่มีใครชอบมีแต่สาวก็มีแต่เขารังเกียจอ่ะมันไม่หล่อ อยู่บ้านนอกนี่ไม่หล่อเลย แต่พอเราได้เข้ากรุงทีนี้นี่แหละมันจะหลงกรุงเนี่ยแหละอาตมาไปคิดว่า วัยรุ่นที่กำลังหลงกรุงแสงสี อยู่ในเมืองกรุง และก็ ติดเที่ยวติดเหล้าติดผู้หญิงอะไรเงี้ยอาตมาจะมาพูดให้ฟังว่าเราจะเลิกมันยังไงสำหรับคนที่อยากเลิกนะถ้าแต่คนอยากติดอยากหลงก็หลงไปแล้วแต่ความโง่ความฉลาด อยากฉลาดก็ฟังเอา มันเป็นปมด้อยตรงนี้มั้งไปจีบใครก็ไม่เคย น้อยอ่ะ บ่มีผู้แสผู้สาวน้ำเขานะอยู่น้ำบ้านนี่มีแต่เขาสั่งเอา อาตมาเกเรด้วยอะไรด้วยมันก็ไม่รอก็ไม่รอ นะจีบใครเขาก็จะชอบอ่ะไม่มีใครชอบหรอก มันก็เป็นอาจจะเป็นปมด้อยตรงนี้ด้วย พอได้เข้ากรุงทีนี้ ผิวพรรณวรรณะดีขึ้นขาวขึ้นผุดผ่องขึ้นหน้าตาไร้สิวเสี้ยนมีแต่สิวหัวช้าง ก็ดูดีขึ้นอ่ะ ก็ ระดับนึง ไม่ได้ถ่อมตัว จะถ่อมตัวทำไมนี่ณตอนนั้นนะณเวลานั้นมันก็ อ่ะ คิดดู อาตมาเดินอยู่มีคนมาขอถ่ายรูปอ่ะมีผู้หญิงมีสาวๆมีอะไรมาขอถ่ายรูปอาตมาบอกอาตมาไม่ได้เป็นดาราไม่ได้เป็นอะไรมีคนมาถ่ายรูปทำไมวะไม่มาถ่ายรูปคู่กูหน้าเหมือนดาราคนไหนอะไรอย่างงี้นะมันขนาดนั้นเลยนะนี่ไม่ได้มาคุยมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ พอมีผู้หญิงมาชอบเยอะ ใครมาชอบอาตมานี่ฟาดเรียบพูดนี่พูดแบบ เปิดใจให้ฟังเลย อย่าหลงเข้ามาแล้วกันหลงเข้ามานี่คือ เสนอมาเราสนองอ่ะ นะ เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะย้ำก่อนนะ แล้วก็ มี ผู้หญิง ในสต็อกนี่ เก็บเอาไว้ แล้วก็ติดเรื่องติดเที่ยวนี่ ต้องได้เที่ยวทุกวัน นะตอนนั้นตอนอยู่กรุงเทพหรือจะมาอยู่หัวหินเนี่ยก็ตามมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเริ่มต้นตั้งแต่อยู่กรุงเทพนั่นแหละ ทุกวันต้องได้เที่ยวต้องได้เข้าผับ และเข้าผับ ต้องได้ผู้หญิงกลับบ้านต้องได้ผู้หญิงต้องได้นอนกับผู้หญิง ต้องได้ไม่ได้ไม่ถ้าไม่ได้ไม่ได้อ่ะมันต้องได้ ไม่ซ้ำหน้า ไม่ได้ว่าตัวเองหรอกก็ไม่รู้ว่าหล่อหรือไม่หล่อแต่มันสามารถที่จะ ใช้ชีวิตอย่างนั้นได้มีความสุขกับกามารมณ์กับ อะไร อบายมุขแบบนั้นได้ กินเหล้าไปแล้วก็ ชอบใครก็เดินไปชนแก้ว นะคุยกันนี่นี่ เลิกผับ กับแท็กซี่ ไป ห้องผู้หญิงหรืออะไรก็แล้วแต่ตัวนี้ไม่ขอพูด มาถึงขนาดที่ผู้หญิง ลากเข้าไปในห้องน้ำเลยนะห้องน้ำในผับ ฉุดอาตมาเข้าไปในห้องน้ำนะเอาคิดดูเอา มันเลวทรามขนาดไหนนี่ตัวเองนะเลวทราม นะว่าอาตมาว่าตัวเองนี่เลวทราม มันก็มีอยู่แค่นั้นแหละเข้าผับ เพื่อไปต้องการเพศตรงข้ามแค่นั้นแหละ กลับไปสนุกกับเพื่อนกินเหล้ากินอะไรพอได้กินทุกวันวันไหนไม่ได้กินมันต้องหงุดหงิดนอนไม่หลับมันจะยังไงไม่รู้ มันอยู่ไม่ได้ต้องได้กินเหล้า ต้องได้เที่ยว ต้องได้ฟังเพลงต้องได้เห็นสาวๆต้องได้สาวนะ อาตมาก็จะมีสาวๆอยู่ในสต็อกอยู่ในมือถือเบอร์อะไรเงี้ย ถ้ามันไม่มีจริงๆเราก็จะมาเลือกเอาคนเก่าๆนี่แหละ แล้วคนนี้เดี๋ยวไปหาคนไหนก็ได้คนไหนสะดวกก็ไปคนนั้น คือวันหนึ่งต้องได้นอนกับผู้หญิงนะ มันเป็นอย่างนี้ แล้วก็ต้องได้กินเหล้ากินอะไร แล้วก็พอใช้ชีวิตมาพักหนึ่งเรื่องผู้หญิงมันก็จะ เพลาๆลงมันก็จะน้อยลงน้อยลง มันก็จะน้อยลงตั้งแต่เป็นฆราวาสแล้วนะ พออายุเรา เริ่มมากขึ้น นิดนึงก็ไม่ได้มาก เรื่องผู้หญิงมันก็ เบาลงแต่เรื่องเหล้านี่แรงปี๊ดเลย กินเหล้า ก็เพราะว่าเรื่องเหล้านี่แหละมันมาทำให้ผู้หญิงมันหายไป หายไปด้วย แล้วก็สภาพดูไม่ได้เพราะว่ากินเหล้าเนี่ย เหล้าก็ทำลายสุขภาพทำลาย หน้าตรงหน้าตาบวมชึงเลย ดำคล้ำเศร้าหมองจากเคยรอกูเคยเดินกูชอบ ผู้หญิงคนไหนบอก แค่แซวไม่กี่วันก็ได้แล้วที่จีบไม่กี่วันก็กูต้องได้เนี่ยกูต้องได้แหละ แต่พอกินเหล้านะเข้าสภาพไม่เหลือความเขาคงความหล่อความเหลาความหน้าตาดีอะไรอย่างนี้นะ ไปจีบใครแล้วเขา รังเกียจเอาไม่เหมือนตอนกลับไปเป็นเด็ก ประถมเด็กมัธยมเลยตอนเป็นบ่าวซ้ำน้อยนะ ความรู้สึกเดิมกลับมาเลยเว้ย ถูกมองด้วยสายตาที่รังเกียจเหยียดหยาม สภาพอย่างนี้แล้วจะมาจีบฉันอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยเริ่มปลงเรื่องผู้หญิง แล้วก็มากินเหล้านี่แหละ เรื่องผู้หญิงมันก็น้อยลงแล้วแล้วก็มาเรื่องเหล้าอย่างเดียวแล้ว เดินสายกินเหล้าอย่างเดียว ถึงกินจนมา ถึงต้องกินวันละ2 ขวดกินคนเดียวเหล้าขาวนะ40 ดีกรีนะ นี่แหละ ก็เลย เป็นสาเหตุที่ อาตมา ตัดสินใจมาบวช เพราะเรื่องกินเหล้านะ สำหรับ ใครที่กำลังหลงแสงสีนะแสงสีในเมืองกรุงอะไรนี่รีบกลับมาเร็วๆรีบกลับมาได้สติเร็วๆนะ รุ่นน้องๆนะน้องๆพี่ๆก็แล้วแต่บางทีไม่เกี่ยวกับอายุหรอก40 50อยู่ยังสนุกยังมี วิธีมันก็คือเราต้องเปลี่ยนที่อยู่อ่ะ เปลี่ยนสภาพแวดล้อม บางทีเราอาจจะไปกับเพื่อนหลงไปกับเพื่อนหลงไปกันมันต้องเปลี่ยนสภาพแวดล้อมอ่ะ สาเหตุหลักๆนะเกี่ยวกับความคิดของอาตมานะ คบเพื่อนยังไงเราก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ เปลี่ยนสภาพเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมแล้วมันจะสามารถที่จะลดละเลิกได้ตรงนี้ เพราะว่าอาตมาเคยมาแล้วว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงเข้าใจความรู้สึกดีว่าเวลาวันไหนวันหนึ่งไม่ได้เที่ยววันไหนหรือวันใดวันหนึ่งไม่ได้นอนกับผู้หญิง มันหงุดหงิดมันจะอยู่ไม่ได้มันไม่มีความสุขมันเหมือนจะ โอ้ย เหมือนไม่อยากจะมีชีวิต <laughs> นะเข้าใจดี นะก็นั่นแหละ อย่างที่พูดมา ทำได้ก็ ถ้าเรายังอยู่กับเพื่อนเดิมๆยังอยู่กับสังคมเดิมๆมันก็จะอยู่อย่างนั้นถ้าว่าเราไม่เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงสังคมเปลี่ยนแปลงที่อยู่ไปเลย ก็ให้เลิกซะนะไม่ดี แล้วก็มาเรื่องเหล้า ใช่ไหมเรื่องเหล้าก็นี่แหละ เหล้านี่มันทำลายทุกอย่างที่พูดมาแล้วก็ที่สำคัญก็ คือ ต้องทำให้โยมแม่เนี่ยต้องเสียใจเสียน้ำตาหลายครั้งเพราะไอ้เหล้านี่ พอกินเหล้าแล้วมันก็ขาดสติก็ ขี่รถล้มมั่งไป สร้างความเดือดร้อนเสียหายอะไรให้คนอื่น เข้าไปทั่ว เดือดร้อนทั้งตนเองเดือดร้อนทั้งผู้อื่น นะ โยมแม่ต้องเสียใจต้องเสียน้ำตาโอ้ยกูไม่ได้ละ แล้วก็มันมีอะไรหลายๆอย่าง ในขณะนั้น ก็เลยบวชซะแล้วก็ต้องบวชที่วัดที่เคร่งจริงๆแล้วก็ต้องเอาอาตมาให้อยู่จริงๆ อาตมาไม่ได้เชื่อใครง่ายหัวแข็งพอสมควรรู้ตัวเองดี ก็เลยมาบวช พอมาบวชแล้ว ไม่รู้นะ มันก็หายอยากเลยอ่ะมันไม่ได้ต้องมาทรมานแบบว่าการเลิกเหล้าต้องโอ้ยลมแดงต้องทรมานต้องทุกข์ทรมานโอ้ยอยากจังเลยเมื่อบวชเข้ามาห่มนุ่งผ้ากาสาวพัสปุ๊บมันไม่อยากไปเลย แล้วก็ บวชจนถึงทุกวันนี้ ก็ไม่ได้ แตะต้องอะไรมันเลยมันไม่อยากไปเลยอ่ะ พอได้นุ่งห่มร่มกาสาวนุ่งครองจีวร อยู่ใน เพศของบรรพชิตแล้ว มันหายอยากไปเลยมันไม่อยากไปเลย ก็นั่นแหละ ก็คือเลิกได้ ชนะแล้วกูชนะไฟกองนี้แล้วเว้ยนั่นนะ นี่แหละ เราให้ฟังสาเหตุที่มาบวชก็คืออยากดับไฟอยากเลิกเหล้าแค่นั้นเองแล้วก็จนบวชได้มาจนถึงทุกวันนี้อาตมาก็เลยคิดว่าถ้าอาตมาสึกออกไปมันก็ต้องไปกินเหล้าเหมือนเดิมกูงั้นกูไม่สึกอ่ะ ถ้าไม่มีกรรมอะไรมาแทรกอย่างที่เคยกล่าวมาหลายๆครั้ง ไม่มีกรรมอะไรที่มันจะมาถึงวาระกรรมที่มันจะได้สึกกูก็จะอยู่อย่างเงี้ยก็จะบวชไปอย่างงี้ตลอดอ่ะแค่นี้แหละนะบิณฑบาตแล้วของจีวรนะสุสูสังนวเตปัญญังฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญาอะไรดีก็ เก็บไปอะไรไม่ดีก็ดีลิทเดินทิ้งไปอาตมาก็เล่าไปเรื่อยเปื่อยนะขอแค่นี้แหละขอเจริญ